เบิ่งเพิ่นพี่น้อง ความอันนั้นเพิ่น เฮ้ย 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 บ่ได้ตัดออกให้ ให้ลูกอีกิน ยับ คว่ำแล้ว อึบ ได้บ่ ได้บ่ เสื้อ เสื้อ อึบ นะ ไม่ได้ อึบ อึบ <laughs> เอาแขนออกนะแม่ ข้างนั้น เอาออก ทางลุ่มมีแต่เครื่องอะไรเพิ่นเลยเนาะ มาหกมาเฮงครีมเคิมวิกเวิก <laughs> แป้ง ไปใช้ เบิ่งได้ เบิ่งได้ฮะ น้อยๆ อยากกระดึบ <laughs> เบิ่งได้ เบิ่งได้ ยกก้น เบิ่งได้ เบิ่งได้พี่น้อง เออ เอิ้น พุ่น พุ่น นั่น เงยหัวขึ้นทำไม ยกแต่ก้น เงยหัวขึ้น เบิ่งได้บ่ โอ้ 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 ยอมใจอยู่ โอ้ พยายามแท้ๆ โอ้ โอ้ เออ เออ นั่น หายแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไปใส่ โอ้ย โอ้ย นั่น เบิ่งเพิ่น เบิ่งสิปีนเพิ่นขึ้นเด้อ ไปใส่ ปีนเพิ่นขึ้น สຽง ป๊าด กว่าฮอดผู้ใหญ่ เจ็บคอนะลูกเอ้ย เจ็บคอ เจ็บคอ อีหล่า บ่เอาได้อลูกนะนี่ โอ้ย วายใหญ่เลย เบิ่งเด้อ น้อยๆ นั่นก็ได้ ພີ້ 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 ມາເອົາພີ້ ຂອງຫຼິ້ນພີ້ໄວ້. ຈັບເບິ່ງດູນີ້ ຈັບເບິ່ງດູ ຈັບເບິ່ງດູ. ໂອ້ຍ ຈັບເບິ່ງໄວ້ນີ້ ຂອງຫຼິ້ນນີ້ໄວ້. ຈັບເອົາ ໄປໃສ? ໂອ້ ເບັ່ງຈົນຕົດແຕກຕົດແຕນ. ລະ ນະ ຕຸງຕີນຫຼຸດເດ້ <coughs> ຕຸງຕີນຫຼຸດຂະຫຼໍເລີຍ. <coughs> ລ້າງ ເບິ່ງ ຊິໄປລ້າງຈຸກຫຼອກໃຫ້ກ່ອນ. ດູດຈຸກຫຼອກເນາະ. ນັ້ນ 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 ຈົກປາກ. ເອີຍ. ມັນປີແຕ່ຊິເຮັດ. ບໍ່ດັງເນາະ ນີ້ກໍໄດ້. ຈັບໄໝ? ຈັບເອົາໄດ້ໄໝ? ໄປໃສ? ແມ່ງຈົນຕ້ອງຕີນນ້ອຍຫຼຸດ. ເລື່ອງນີ້ ຂ້າງໃຈຂ້າງໃຈມັນໃຫຍ່ເນາະ. ສ່ຳຂອງມິວກີ້ໃສ່. ເບິ່ງເພິ່ນເບັ່ງ.
น่ะ น่ะ ตีนใส่โลด เพิ่นเบิ่ง จักเว้าเพียง จับนะแม่ จับมานะแม่ จับเอา จับเอาลูก เพิ่นสิจับอยู่ จับเอานะแม่ จับเอา จ้าโลด ดึงหล่นลงมาเป็นพวงแล้วนี่ ไว้เอาสกอตเทปกาวสองหน้าติดเพดานไว้ จับมันไว้ลูก เบิ่ง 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 พุ้น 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 แฮงคือหยังนี่โห พุ้น <laughs> จูนมันดังแก๊ดแก๊ดแก๊ด 7-8 เดือน โอ้ย พอๆ กับมิวกี้โลดเลยนี่ฮะ ลองเบิ่งอะ ลิ้น ดึงดัง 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 โธ่ โอ้ ยา เพิ่นกินยาเนาะ เพราะว่าเพิ่นไข้แล้วก็ยา พี่น้อง บ่อยากให้กินหลาย ก็โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาหลิ้นกับน้องพลอยใสเพิ่น <laughs> พาเบิ่งเพิ่น คว่ำเนาะ คว่ำแล้วบัดหลายมื้อแล้วได้บ่ได้เห็นคว่ำ บัดนี้คว่ำ คว่ำมื้อเดียว มื้อนี้คว่ำเท่าไหร่เทื่อแล้วมื้อนี้ คว่ำได้เรียบร้อยแล้ว โพน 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 พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดี สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ คุณตาคุณยายเด้อ